ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งเจ้าหน้าที่สนธิกำลังพร้อมระงับการรวมตัวเพื่อการแข่งรถในพื้นที่สาธารณะค่ะ พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมแก้ปัญหาการแข่งรถในทางสาธารณะที่กองบังคับการตำรวจจราจรหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนถึงการปิดถนนเพื่อแข่งรถเมื่อสองวันที่ผ่านมาโดยการดำเนินงานจะใช้การตั้งด่านเข้าตรวจค้นดูภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี รวมทั้งการแจ้งข้อมูลจากประชาชนโดยจะเฝ้าระวังพิเศษที่ถนนวิภาวดีรังสิตเกษตรนวมินทร์และบางนาตราดพร้อมกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาให้เข้าระงับการกระทำดังกล่าวตั้งแต่การรวมตัวกันเพื่อป้องกันการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากการหลบหนีโดยมาตรการดังกล่าวจะใช้ทั้งในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลและพื้นที่เชื่อมต่อด้วยนอกจากนี้ยังฝากถึงประชาชนหากพบเห็นการรวมตัวเพื่อการแข่งรถอย่าเข้าไประระงับเหตุด้วยตัวเองให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ผ่านทางศูนย์รับเรื่องแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง หากไม่ได้รับการตอบสนองภายใน สามสิบ นาทีให้โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า เพื่อจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าระงับเหตุ